ครับผมสวัสดีครับมื้อนี้ก็สิพา มาเบิ่งการหากินนะครับเนาะมื้อนี้ก็สิมาหาดักบ่วงดักหนูกับ ตะไคร้นะครับ อ่าตะไคร้ว่าจังไดตะไคร้มื้อนี้
เออมื้อนี้ มาใส่บ่วงอยู่หน้านี่แหละโอ้ เห็นของนูน ของหลายเด้อเป็นตาใดโตมันอยู่
อืม บรรยากาศก็โอ้ยลมหนาวเนาะพัด
โอ้ เย็นจ่อยๆเลยครับพี่น้องเอ้ย
เย็นจ้อยๆเลย
โอ้ย
มื้อนี้คาดว่าจักตัวมื้อนี้
ห่วยคืออยู่เด้ล่ะ
โอ้ย
มันคืออยู่เด้
ไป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 เบิ่งไอ้บ่วงแรกกัน
มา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 
ครับครับพี่น้องตามตะไคร้ไปครับ
นี่ล้างหนึ่งล้างหนึ่งอยู่นี่อ่ะ
ใส่ใส่ใส่
ถึงแล้วนี่ถึงแล้วนี่
โอ้
เออหมันแต่เช้าเลยพี่น้องเอ้ย
อืมเบิ่งเบิ่งครับพี่น้องเบิ่ง ตัวแรกแหกมานี่
นี่ นี่แหงมันเลยเนี่ย
โอ้ เบิ่งเบิ่งครับพี่น้องโอ้ตัวใหญ่ครับ
อืม
<laughs> ก็บ่ใหญ่ปานใดครับนั่งๆครับอืม
นี่ละ กำลังดีเลยนี่
อืม
นี่นี่ ผ่า
โอ้ ดินคักครับพี่น้อง
นี่ นี่นี่นี่
นี่ เอาเอาไปเฮ็ดหยังกินเนี่ยตะไคร้ตัว กาวา
อืม ครัวครัวครัว
อืม
เห็นบ่ครับ จังสี่จังสี่
โอ้บรรยากาศหนาวๆกับหนูตัวใหญ่ๆครับพี่น้อง <laughs>
<laughs>
หากินตามภาษาครับตามวิถีคนอีสานบ้านเฮา
เด้อเด้อ
วิถีหยังวิถีตะไคร้ <laughs> เอาครับครับครับ
ไก่อะ เออ
เอ๊ะตะไคร้ตัวนี้มันตัวผู้กับตัวแม่นี่แต่เอ้ยเบิ่งไกลๆเบิ่งนะเป็นจังได
เนี่ยตัวผู้ตัวเนี่ย
อ๋อตัวผู้ตัวผู้นี่เฮาเบิ่งจังไดฮะ
นี่หำมันอยู่นี่
โอ้มันจิมีหำอื
เนี่ยหำมันสองร่อนนี่แม่นี่คือกันแหละ
ม โอ้
ตัวผู้ด้วยเนี่ย
เป็นตะมันเนี่ยเนาะเขาออกใหม่
เฮ้ย
เม็ดเขาก็ล้นหนูก็กินเม็ดเขาใหม่ๆโอ้มันในอ้วนตุกปุกเลย
เรื่องมันบ่ต้องเบาเลย
อืม
ช่วงนี้น่ะ
เอาเอาให้เห็นหน้าเนี่ยจักหน่อยตะไคร้เอ้ย
เออ
ครับผมหลังจากเอาหนูออกจาก บ่วงนะครับเนาะ บ่วงเฮานี่ก็สิเป็นเส้นเส้นลวดบ่ตะไคร้หรือจังได
รวดเลยครับ
ลวดลวดนี่อันจักบาทซื้อมา
อันละยี่สิบกว่าบาทอยู่
ใช้ใช้เบิ่งไกลๆเบิ่ง
นี่
โอ้ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาท
อันนี้ลักษณะการเฮ็ดเฮาเฮาเฮาเฮ็ดจังไดครับ
ครับ นี่แหละมันสิเฮ็ดแบบเป็นบ่วงนี่แหละผูกก็จังกับเชือกเฮานี่แหละ
อืม มัด
ให้มันรูดได้นะให้มันรูดได้
มัดใส่ไม้ไผ่เนาะ
มัดใส่ไม้ไผ่
อ๋อไม้อื่นได้บ่
ได้ไม้ตะเกียบมันหยังก็ได้เบิด
โอ้ตะเกียบก็ได้อีก
แม่น
เอาเบิ่งวิธีใส่ครับ มันสิเป็นจังได
นี่เด้อให้ เสีย
หมานบ่เวลาเสียบลงดิน
อืมเห็นแนวเนี้ย เห็นคลองมันก็ดักไปตรงคลองมันเนี่ย
ทางทางนี่สำคัญบ่ตาไกลทางทางหนูแลนนี่จังได
สำคัญเลยครับ
อืม
ถามมันว่ามีทาง แลนไปมันก็บ่ถือแล้วมันโนแลนเนาะ
อืม
แต่อย่าให้ลงตามลายให้ขึ้นมาประมาณจัก สองเส้นนะครับ
อืม สังเกตได้ไงว่าหนูแลนดีบ่ดีนี่ครับทางหนูนี่
โอ้ยของมันว่ามันรถไฟด่วนมันจ้ะ
อืม
มันเป็นทางด่วนตอนมันแลนอ่ะ
อืม
อืมนี่
ต้องเอื้อนต้องยั้งบ่นี่ครับใส่แล้วนี่บ่วง
บอครับใส่ไปเลย
เออใส่ไปเลยเนาะ
ใส่ไปเลย
อืมครับครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะสิพาเบิ่งบ่วงต่อไปเนาะ
มามา
บ่วงต่อไป
เบิ่งต่อเบิ่ง
ครับครับผมหลังจากที่เราได้เบิ่งบ่วงแรกแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นบ่วงที่เท่าไหร่นี่ตาไก่
บ่วงที่หกเจ็ดแล้ว
อู้ฟังเสียงพี่น้องคือสิตัวใหญ่ครับโอ้ยอยู่ในป่าอยู่ในป่า ป่าเขาครับ โอ้
โอ้
โอ้เบิ่งใกล้ๆเบิ่งใกล้ๆ โอ้
มึงนี่
ใหญ่ครับใหญ่ครับพี่น้อง โอ้บักเอฟเลย
โอ้
โอ้บรรยากาศหนาวๆเดือนสิบเอ็ดสิบสองบ้านเฮาครับอืม
จังนี้ตะปานเจ้า
อืม
อู้อู้
โอ้ตะไคร้จับบ่อยู่แล้วครับอืม เบิ่งครับพี่น้องตัวใหญ่ครับ
อืม
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งใกล้ๆครับ
อ
โอ้บักืเอฟเลยพี่น้องเอ้ย
ม
อืม ตัวนี้ตัวผู้คือตัวแม่ตะไคร้
ตัวแม่ตัวแม่
ตัวแม่บ่
สงสัยแม่มัน
โอ้แม่ม่านโอ
แม่ลูกอ่อน้
แม่ลูกอ่อนอีก
แม่ลูกอ่อนด้วยเนี่ย
อื ม
แม่
มันมันนี่ โอ้เบิ่งพี่น้อง
อ่อนก็บ่เป็นหยังหรอกครับโอ้
โอ
โอ้กัด้มือกัดมือครับ
กัดมือเลยเจ้าอ่ะ หน้าตาตะไคร้ก็เป็นจังซี่แหละครับพี่น้อง มันคัก
หมานขาด
<laughs> ตามวิถี
นี่
ตะไคร้โอ้ดินดงๆเลยพี่น้องห้นาวหนาว
โอ
ลมหนาวเดือนสิบเอ็ดสิบสองครับ
มาเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดอยากกินขัวหนูก็มาเด้อ
ครับ โอ้นี่ก็สองตัวนะครับเอาเบิ่งใกล้ๆครับพี่น้องเบิ่งใกล้ๆใกล้คักเลยนี่ โอ้ตัวนี้ใหญ่คักครับ ตัวข้างๆกันก็นั่งๆหน่อยๆเนี่ยจังหน่อยก็สิเป็นลูกกันนะเนาะ อืม
อันนี้หนูพุกตัวเนี่ย
หนูพุกเหรอ
หนูพุกอันเนี่ยื
อ ม
ชิ้นนี้นี่ มันตายอยู่
อ่ะอ่ะเอา นี่ก็สิพาไปเบิ่งบ่วงต่อไปนะครับพี่น้องเนาะ
ติดตามตอนต่อไปอีกเด้อ
ครับผมหลังจาก เข้าไปบ่วงที่สองแล้วตอนนี้ก็เป็นบ่วงที่เท่าไหร่นี่ตาไก่
สิบ สิบห้าสิบหกก็ดิไก่ละจ้ะไก่สิเบิดแล้วได้
โอ้สิบห้าสิบหกเอาไปเบิ่งใกล้ๆครับพี่น้องก็คาดว่าสิติดตัวใหญ่บ่ใหญ่อันนี้ก็รุ่นเอาครับผม
เบิ่ง โอ้นี่นี่ถึงแล้วถึงแล้ว
ใส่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 
นี่เลยนี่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 
ตะไคร้ใส่ เบิ่งใกล้ๆครับพี่น้องเบิ่งใกล้ๆครับ
นี่
โอ้ฟังเสียง
อืม
ใหญ่บ่น้อก็เสียง หน่อยๆนางๆอู้อู้อู้
โอ้โอ้โอ้ โอ
ดึง้มาแล้วครับดึงออกมาแล้ว
ลูกมันจะ
โอ้ลูกมันครับพี่น้อง
ลูกมันลงมา
อืม
โอ้ แม่นบ่อย่างไร
โอ้ โอ้โอ้ก็ถือว่า
ห่วยใหญ่เติบเลยเนี่ย
ก็ถือว่า โอ้ใหญ่เติบครับพี่น้อง
ห่วย
กำลังมั่นครับ
มันธรรมดาเลยนี่
อืม
โอ้ยรุ่นนี้ละ
เอาไกลๆพี่น้อง
นี่
โอ้กำลังแสบครับพี่น้อง
อืมรุ่นนี้รุ่นนี้พอดีเลย
ก็ถือว่าใหญ่เลยแหละครับ
ถือว่าใหญ่อยู่ใหญ่อยู่
อืม
กระดูกอ่อนได้เนี่ย
ตามวิถีตะไคร้ครับพี่น้อง
มานบ่มานบ่
หน้าตาแล้วก็เป็นจังซี่ครับพี่น้อง
<laughs>
บ้านเกิดเมืองนอนเจ้าเจ้าเป็นคนจังหวัดใดตะไคร้
โอ้ผม อยู่อุบลพุ่นแต่
โอ้ อุบลครับจังหวัดอุบลราชธานี
อืม
ถือว่าเป็นจังหวัดที่มีสถานที่ท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติธรรมชาติหลายครับพี่น้อง โอ้แล้วก็ มาพบมาพบฮักกับพี่ครับ
<laughs>
หากินหมานครับครับ ตะไคร้ครับผม
อืม
อ่าพี่น้องก็จะพาไปบวงต่อไปสิบแปดสิบเก้าคนแล้วเนาะวันนี้
นี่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 
ครับครับโอ
เอ้๊ะ
หน้าตาเราก็เป็นจังซี่ครับ